ขอทานเพียงแค่แตะเบาๆที่หลังของคุณหนูใหญ่แห่งตระกูลหลิว ไม่มีใครคาดคิดว่าในอีกวินาทีถัดไป เขากลับเรียนรู้วิชาแพทย์ชั้นสูงที่สามารถชุบชีวิตคนตายได้ ฟื้นฟูกระดูกและเนื้อหนังด้วยวิชาแพทย์ชั้นสูง เขาเพียงแค่ใช้มือทำให้ต้นไม้โบราณที่ตายไป10 ปีกลับมีชีวิต ไม่คาดคิดว่าในอีกวินาทีถัดไปต้นไม้โบราณกลับฟื้นคืนชีวิตชีวา และยังเติบโตอย่างรวดเร็วจนมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า จนกระทั่งถึงช่วงเวลานี้ คุณหนูใหญ่แห่งตระกูลหลิวจึงตระหนักว่า ขอทานที่เธอเพิ่งเก็บมาไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน ที่แท้เขาคือผู้มีชีวิตอมตะที่มีอายุหลายหมื่นปี ไม่เพียงแต่มีพลังเวทมหาศาล ในขณะเดียวกันร่างกายของเขา ก็ได้ถูกฝึกฝนจนถึงระดับอมตะ แต่เขาจะเข้าสู่การหลับไหลทุกๆ10 ปี และเมื่อเขาตื่นขึ้นมา ความทรงจำจะค่อยๆจางหายไป จนตลอดหลายปีที่ผ่านมา เขาได้ลืมความคิดที่จะมีชีวิตอยู่ จนกระทั่งถึงวันนั้น เขาที่เพิ่งตื่นขึ้นมา ได้พบกับคุณหนูใหญ่แห่งตระกูลหลิวที่เพิ่งช่วยเหลือเขา ที่กำลังเตรียมตัวกลับบ้าน คุณหนูใหญ่เห็นเขานั่งอยู่คนเดียวบนพื้นในสภาพสกปรกยุ่งเหยิง จึงเข้าใจผิดคิดว่าชายหนุ่มเป็นคนมีเล่ห์เหลี่ยม จากนั้นจึงยื่นซาลาเปาชนิดหนึ่งที่เหลืออยู่ให้เขา เมื่อเห็นชายหนุ่มกินอย่างตะกะตะกลาม คุณหนูใหญ่จึงสรุปว่าเขาคงไม่ได้กลับบ้านนานแล้ว ดังนั้นจึงตัดสินใจใจดีที่จะพาชายหนุ่มกลับบ้าน แต่เมื่อเขาถามชื่อของอีกฝ่ายว่าอะไร และบ้านอยู่ที่ไหน เขากลับไม่รู้เรื่องอะไรเลย เพราะความจำเสื่อม เมื่อเห็นเช่นนี้ คุณหนูใหญ่จึงต้องบอกว่าเมื่อได้พบกันก็ถือว่าเป็นโชคชะตา จึงเชิญชายหนุ่มกลับไปกับเธอ และตั้งชื่อให้เขาว่าอาหมิง และจนถึงตอนนี้ ชายหนุ่มมองไปที่คุณหนูใหญ่ผู้ใจดี และรู้สึกประทับใจอย่างสุดซึ้ง โชคชะตาหรือ ก็ถือว่าเป็นความคิดถึงอย่างหนึ่ง เธอมอบอาหารให้ฉัน ฉันจะปกป้องเธอ ในชาตินี้ไม่มีความกังวล ฉันไม่เป็นหนี้ เธอไม่ขาดทุน ชายหนุ่มก็ถูกคุณหนูใหญ่พากลับไปที่ตระกูลหลิวอย่างรวดเร็ว แต่ไม่คาดคิดว่า เขาเพิ่งถึงบ้านก็ถูกลูกพี่ลูกน้องดุและสอนบทเรียน คุณหนูไม่ตั้งใจเรียน ก็แค่เวชศาสตร์8สายที่ตระกูลหลิวสืบทอดมา ยังพาเอาขอทานเหม็นๆกลับมาด้วย ดังนั้นจึงต้องไล่คุณหนูออกไป แต่ไม่คาดคิดว่าชายคนนั้นได้ยินเวชศาสตร์8สาย ในหัวของเขาก็มีภาพความทรงจำผุดขึ้นมา ก่อนที่เขาจะหลับ เขาได้ช่วยชายคนหนึ่งที่กำลังจะถูกปีศาจกิน และเห็นว่าเขามีพรสวรรค์ จึงได้ถ่ายทอดเวชศาสตร์8สาย ซึ่งเป็นหนึ่งในเวทมนต์4สาย ให้กับอีกฝ่าย แต่เขาไม่รู้ว่าชายคนนั้นคือคุณปู่ของคุณหนู ชายที่ฟื้นคืนสติทันทีช่วยพูดให้คุณหนู และบอกว่าเขาได้เรียนรู้เวชศาสตร์8สายแล้ว จากนั้นเขาก็แตะเบาๆที่หลังของคุณหนู ในวินาทีถัดมาคุณหนูรู้สึกในร่างกาย มีพลังที่ไม่สามารถควบคุมได้ ในร่างกายมีพลังที่ไม่สามารถควบคุม ประตู8เปิด เวทมนต์ทุกชนิดเป็นไปตามใจนึก ตกใจ เล่น ต้นไม้แห้งกลับผลิใบ เมื่อเห็นฉากนี้ ลูกพี่ลูกน้องผู้หญิงของนางเอกตกใจจนตะลึง เพราะต้นไม้แห้งกลับผลิใบ ต้องเปิดวิชาแพทย์ทั้ง8ให้หมด และจนถึงตอนนี้เขาเปิดได้เพียง3วิชาเท่านั้น ในขณะเดียวกันฉากนี้ก็ถูกอาผู้ชายของนางเอกเห็น เมื่อรู้ว่าเขามีพรสวรรค์สูงขนาดนี้ อาผู้ชายรู้สึกกลัว ว่าคุณหนูใหญ่แห่งตระกูลหลิวจะต้องแย่งชิงทรัพยากรกับลูกสาวของเขาในอนาคต ดังนั้นเมื่อคุณหนูทำเวทเสร็จ อาก็เรียกเธอเข้าบ้าน และอ้างถึงธุรกิจใหญ่ของตระกูลหลิว ขอให้เธอแต่งงานกับนายพลหนุ่มแห่งตระกูลฟู่ เพราะเมื่อเธอออกไป ตระกูลหลิวจะได้รับการสนับสนุนจากนายพลหนุ่มและทรัพยากรในอนาคตทั้งหมดจะเป็นของลูกพี่ลูกน้อง แต่ไม่คาดคิดว่าคุณหนูจะปฏิเสธทันทีหลังจากได้ยิน เพราะนายกู้คนนี้โหดร้ายมาก สาวทุกคนที่แต่งงานกับเขาจะหายตัวไปภายในวันเดียว เขาไม่ต้องการไปหาทางตายเอง และเมื่อเห็นว่าคุณหนูไม่เห็นด้วย อาผู้ชายของนางเอกโกรธทันที เขาใช้ฐานะหัวหน้าครอบครัวข่มขู่คุณหนูใหญ่ ถ้าไม่ยอมตกลงเรื่องการแต่งงาน เขาจะหยุดให้ยากับคุณปู่ นึกถึงคุณปู่ที่รักตัวเองมากก่อนที่ท่านจะป่วย คุณหนูใหญ่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากทันที ในขณะนั้น ชายหนุ่มเห็นความลังเลของเธอ ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจช่วยคุณหนูใหญ่รักษาคุณปู่ แต่ไม่คาดคิดว่าเขาพูดจบ กลับถูกคนอื่นหัวเราะเยาะ เชื่อว่าเขาเป็นขอทานเหม็นๆ เป็นแค่หลอกลวงในวงการ สังเกตฟังถามและตรวจ ไม่มีอะไรเลยแต่กล้าพูดจาโอ้อวด อาผู้ชายเห็นดังนั้นก็ต้องการไล่เขาออกไป เมื่อเห็นเช่นนั้นชายหนุ่มจึงต้องตั้งสาบาน หากรักษาไม่หาย เขาจะไม่อยู่ต่อและจะจากไปทันที หลังจากฟังแล้วอาผู้ชายจึงยอมให้ชายหนุ่มลองดู แต่ถ้ารักษาคุณหนูใหญ่ไม่หาย ต้องแต่งงานกับนายพลหนุ่มทันที ชายหนุ่มจึงรีบไปที่ข้างเตียงของคุณปู่ และหยิบธูปออกมาจากแขนเสื้อ จากนั้นก็ไม่พูดอะไรพูดคาถา หลังจากเสร็จสิ้น ก็เอาธูปที่จุดไฟแล้วเสียบเข้าปากคุณปู่ ผลปรากฏตามที่คาดไว้ ในวินาทีถัดไปก็มีผลทันที นี่คืออะไรของฉัน ยังไม่ตายเลย เสียงนี้ทำไมมันถึงคุ้นเคยขนาดนี้ และที่สะพานวิญญาณนั้น คุณปู่เห็นชายคนหนึ่งถือธูป ชายที่พาตนเองกลับไป เขาจำได้ทันทีว่าคนนี้คืออาจารย์ของเขา ในทันทีร่างกายของเขาก็ไหลน้ำตาออกมาอย่างตื่นเต้น แต่ไม่คาดคิด ฉากนี้กลับทำให้คนรอบข้างคิดว่าเขาถูกควันทำให้สำลัก ยิ่งทำให้มั่นใจว่าชายคนนั้นเป็นนักต้มตุ๋น จากนั้นก็เตรียมจะเรียกคนให้จับคุณหนูไปที่บ้านนายพลหนุ่ม อย่างไรก็ตามเขาพูดจบ นายพลหนุ่มกลับนำคนเข้ามาที่บ้านตระกูลหลิวด้วยตัวเอง เขามาที่นี่เพื่อพาคุณหนูออกไป แต่เขาไม่ได้บังคับให้ใครลำบาก ก่อนมาที่นี่เขาได้ยินว่าคุณหนูเคยพูดว่า ใครก็ตามที่สามารถรักษาคุณปู่ของเขาได้ เขายินดีจะแต่งงานกับคนที่ทำได้ ดังนั้นจึงได้เชิญหมอชั้นนำจากต่างประเทศมา และฝ่ายนั้นก็เดินเข้ามา เห็นว่าคุณปู่มีธูปเสียบอยู่ในปาก จึงคิดว่าชายคนนั้นไม่เข้าใจเรื่องการแพทย์เลย จากนั้นก็จะเดินไปดึงธูปออก แต่ถูกชายคนนั้นหยุดไว้ เขาเตือนทุกคน ธูปนี้คือทางนำของคุณปู่ หากมีการเคลื่อนไหว เขาจะไม่ฟื้นขึ้นมาอีก แต่ฉากนี้กลับทำให้นายพลหนุ่มไม่พอใจทันที เขาคิดว่าชายคนนั้นกำลังหมอที่เขาเชิญมา ดังนั้นจึงใช้ปืนบังคับให้ชายคนนั้นปล่อยมือ และเขาคำนวณได้ว่าคุณปู่มีชะตากรรมนี้ จึงต้องออกไปให้หมอรักษา เมื่อเห็น เขาก็ดึงธูปออกจากปากคุณปู่ทันที จากนั้นก็หยิบเข็มฉีดยาที่บรรจุยาออกมา ฉีดเข้าไปในร่างกายของคุณปู่ ในวินาทีนั้นเขาก็ลุกนั่งขึ้นมาอย่างกระทันหัน ขณะที่ทุกคนคิดว่าหมอรักษาคุณปู่หายแล้ว ผลลัพธ์คือ คุณปู่ และเมื่อคุณหนูใหญ่ยื่นมือเข้าใกล้จมูกของคุณปู่ แต่กลับตกใจพบว่าเขาไม่มีลมหายใจแล้ว แต่ไม่คาดคิดว่าจะเห็นฉากนี้ หมอฝรั่งกลับโยนความผิดให้กับผู้ชาย เชื่อว่าเป็นเขาที่ทำให้คุณปู่พลาดโอกาสในการช่วยชีวิตที่ดีที่สุด นายพลหนุ่มได้ยินแล้วจึงสั่งให้ลูกน้องยิงผู้ชายทันที แต่ไม่คาดคิดว่าขณะกระสุนถูกยิงออกไป ผู้ชายกลับหลบได้อย่างง่ายดาย จากนั้นผู้ชายกลับแสดงท่าทีเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น และบอกกับคุณหนูว่าคุณปู่ของเขายังไม่ตาย ดูให้ดี เสียงจักจั่นอะไร วิชาแพทย์8ประตู ท้องฟ้าสะอาดแผ่นดินบริสุทธิ์ ปีศาจชั่วร้ายจงถอยไป พลังดีงามของจักรวาลปกป้องร่างนี้ วิญญาณ3ดวงกลับสู่ที่ วิญญาณ7ดวงสงบสุข โรคภัยหายไป ความสุขและอายุยืนยาว1กลับสู่1นี่คือวิชาแพทย์ของตระกูลหลิว วิชาลับสูงสุดของวิชาแพทย์8ประตู 8ประตูกลับสู่1แม้แต่คุณปู่ก็ยังไม่เคยประสบความสำเร็จในการใช้ เขาจะทำได้อย่างไร คุณปู่ คุณปู่ตื่นแล้ว โอ้พระเจ้า อะไร ระดมยิง ฉันเห็นว่ากระดาษยันของเธอเยอะกว่า หรือกระสุนของฉันเยอะกว่า อาฉี มันเป็นไปไม่ได้ ตีฉันต่อไป นี่อาฉี ไม่คิดว่าจะซ่อนความสามารถแบบนี้ไว้ สั่นสะเทือนฟ้าดิน ไม่คิดว่า แม้แต่ปืนต่างประเทศก็ทำอะไรเขาไม่ได้ นี่มันเป็นไปไม่ได้ เธอไม่เป็นไรใช่ไหมมีบาดเจ็บหรือเปล่า ไม่เป็นไร ปีศาจ จับปีศาจได้หรือยัง ขอโทษ เพื่อช่วยเธอ ต้องทำการขับไล่ปีศาจนี้ ไม่เป็นไร บางทีนี่อาจเป็นชะตากรรมของฉัน เป็นชะตากรรมของตระกูลหลิว ไม่น่าเชื่อ อาฉีคนนี้เป็นใคร แม้แต่ปืนก็ยังรับได้ เสนาบดีหนุ่ม เด็กคนนี้จริงๆแล้วมีอะไรแปลกๆ ดีกว่า ฉันให้โอกาสตระกูลหลิว โอกาสสุดท้าย พรุ่งนี้ฉันจะอยู่ที่โรงแรมชางผิง จัดงานเลี้ยง พาหลิวฉางอินมาสมรส หากเลยเวลา ฉันจะนำทหาร10,000 คนไปทันที ย่ำยีตระกูลหลิวของพวกเธอ ดีดี ดี โปรดวางใจเสนาบดีหนุ่ม ไป เสนาบดีหนุ่มไม่เพียงแต่มีอำนาจ ไม่คิดว่าข้างหลังยังมีการบูชาที่ทรงพลังเช่นนี้มีอยู่ ต่อไปนี้ไม่ว่าอย่างไร ก็ห้ามไม่ให้ไปยุ่งกับพวกเขาอีก ชัดเจนว่าเป็นเขาที่คอยสร้างปัญหาให้เราอยู่ตลอด หาเรื่องอะไร กู้จวินสามารถมองเห็นคุณได้ นั่นคือโชคดีของคุณ ตอนนี้ไม่ว่าอย่างไร คุณต้องแต่งงานกับกู้จวิน เราไม่สามารถไปยุ่งกับกู้จวินได้ ยิ่งไม่สามารถไปยุ่งกับผู้มีอำนาจที่อยู่เบื้องหลังเขาได้ เหมือนควัน เอาป้ายชื่อของหลิวฉางเฟิงมา พวกคุณจะทำอะไร ไม่ ฉันบอกคุณแล้ว ตอนนี้โชคชะตาทั้งหมดของตระกูลหลิวอยู่ในมือคุณ ถ้าคุณไม่แต่งงาน ฉันจะขุดพ่อแม่คุณออกมาจากใต้ดิน ทิ้งไปให้สุนัขกิน ตลอดกาลห้ามเข้าไปในสุสานของตระกูลหลิว ตระกูลหวังคือครอบครัวที่จับปีศาจอันดับหนึ่ง มีผู้มีความสามารถมากมายในสังกัด เป็นเช่นนั้น เขาก็ต้องเชื่อฟังอย่างว่าง่าย การบังคับของนายน้อย คุณคิดจริงๆหรือว่าเขาจะสู้ได้ ฉันขอแนะนำให้คุณอย่าฝันกลางวัน กบอยากกินหงส์ เราไปกันเถอะ ไปกันเถอะ ถ้าคุณไม่อยากแต่งงาน ก็ไม่ต้องแต่งงาน ถ้าฉันไม่แต่งงาน กระดูกของพ่อแม่ฉันก็จะถูกทิ้งกลางถนน จากนี้ไปไม่สามารถเข้าหมู่บ้านหลิวได้ ฉันจะเป็นลูกที่ไม่กตัญญูได้อย่างไร ฉันจะไปกับคุณ จัดการกับพวกเขาแล้ว ฉันจะไปหายาอีกครั้ง ช่วยคุณปู่กลับมา ศาสตร์การแพทย์8ประตู อาจจะช่วยให้หลิวเต๋าเซียนมีชีวิต ฉันรู้ว่าตัวเองคือใคร ไม่ คุณไปยุ่งกับกู้จวิน ทำให้หวังซาได้รับบาดเจ็บ ที่นั่นคือหลุมมังกรและถ้ำเสือ รอให้คุณไปที่นั่นโดยเฉพาะ ต้องทำให้คุณตาย ไม่มีปัญหา ต่อหน้าฉัน มังกรและเสือทั้งคู่ยอมจำนน ต้องควบคุมหลิวฉานอินให้เร็วที่สุด อยู่ในมือ ฉันเกือบจะทนไม่ไหวแล้ว ท่านเรียกเราให้มาที่นี่ มีอะไรหรือ คุณซูนี่คือ ทำไม กลัวแล้ว ก่อนหน้านี้ไม่กลัว ตอนนี้ก็ไม่เสียดาย วังชวน คุณอยู่ที่ไหนกันแน่ ฉันรอคุณมาหลายปีแล้ว เพียงเพื่อทำให้สัญญาของเราสำเร็จ คุณอยู่ที่ไหนกันแน่ หัวใจดวงนี้ ฉันเตรียมตัวเพื่อคุณมานานแล้ว คุณจะกลับมาหาเมื่อไหร่ น่าเสียดายที่ยังขาด หัวใจของหลิวฉานอิน มันถึงจะสมบูรณ์แบบ หลิวฉานอินนำกลับมาหรือยัง ยังไม่มี ถูกพระที่มีชื่อว่าอาฉี มายุ่งเหยิง ไร้ประโยชน์ คุณก็ไร้ประโยชน์ขนาดนี้ ทำเรื่องแค่นี้ยังทำไม่ได้ สบายใจเถอะ หมออี คนในตระกูลหลิวได้ตกลงแล้ว พรุ่งนี้จะเรียกหลิวฉานอิน มาส่งถึงที่เอง งั้นก็ดี อาฉีคนนี้ เป็นใครกันแน่ ไม่ว่าเขาจะเป็นใคร พรุ่งนี้ฉันจะวางแผนซุ่มโจมตี ครั้งนี้ เขาต้องตายแน่นอน ดี หวังว่าครั้งนี้คุณ อย่าทำให้ฉันผิดหวังอีกเลย พรุ่งนี้ฉันจะไปกับคุณ จะไปพบกับอาชีด้วยตัวเอง หงออีฉันยินดีทำทุกอย่างเพื่อคุณ คุณลืมได้ไหม คนที่ชื่อว่าวังชวน อยู่กับฉัน คุณ คนธรรมดา ยังคิดฝันว่าจะอยู่กับฉัน ไปให้พ้น ฉันจะพักแล้ว เสนาบดีน้อย ข้าคือ รู้จักตระกูลที่เชี่ยวชาญการตัดกระดาษ ตระกูลนี้เชี่ยวชาญในศาสตร์การตัดกระดาษและผูกวิญญาณ ตัดกระดาษเพื่อคน เปลี่ยนวิญญาณให้เป็นจริง ตระกูลหวังของข้าสามารถร่วมมือกับตระกูลหลี่ จะสามารถช่วยท่านได้แน่นอน กำจัดอาชีให้ได้ มีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหน มีความลับมากมาย อาจารย์ใหญ่ของตระกูลหวังได้ออกจากการปิดตัวแล้ว หากร่วมมือกับอาจารย์ใหญ่ของตระกูลหลี่ที่โรงแรมชางผิง วางแผนดักจับอย่างแน่นหนา จะทำให้อาชีตายโดยไม่มีที่ฝัง นี่คือโอกาสสุดท้ายของท่าน ท่านน้อยอย่ากังวล เว้นแต่จะมีคนในชุดเขียวปรากฏตัว มิฉะนั้นในโลกนี้ไม่มีใครสามารถหยุดได้ ตระกูลหวังและตระกูลหลี่ร่วมมือกัน แต่ค่าธรรมเนียมนี้ 12,000 ทองคำสำหรับข้าแล้วมีประโยชน์อะไร เพียงแค่ท่านสามารถกำจัดอาชีคนนั้น พูดออกมาเถอะ ยินดีที่จะบุกน้ำลุยไฟเพื่อท่านน้อย หากท่านไม่แต่งตัวอีก จะทำให้พลาดเวลาแล้วนะ 6หลิวฉานอิน หลิวฉานอิน รีบให้ป้าสามของท่าน มาช่วยท่านแต่งตัว ทำไม ถึงตอนนี้ยังอยากจะเลื่อนเวลาอยู่หรือ หลิวฉานอิน เธอต้องคิดให้ชัดเจน พ่อแม่ของเธอตายอย่างน่าสังเวช เธอไม่ไปหานักพรตชุดเขียวหรือ เพื่อล้างแค้นให้พวกเขา หรือว่าจะนั่งดูพวกเขาเฉยๆ ศพถูกทิ้งกลางทุ่ง ถูกสุนัขป่ากัดกินหรือ หลิวฉานอิน อาชีคนนี้ เขาจะปกป้องเธอได้หรือ เขาจะปกป้องได้ ทั้งตระกูลหลิวได้ไหม เขาจะปกป้องคุณปู่ของเธอได้ไหม หรือว่าเธอจะหนีไปกับเขาหรือ แล้วทิ้งคุณปู่ให้ตายหรือ หลิวฉานอิน รอให้เธอแต่งงานที่นี่ ที่บ้านของกู้จวินหลังจากนี้ เป็นอนุของแม่ทัพ ทุกอย่างก็จะดีขึ้น บางที รอให้ความสัมพันธ์ของพวกเธอดีขึ้น เขายังสามารถช่วยเธอได้ หาเจอนักพรตชุดเขียวได้ไหม พวกเธอออกไปก่อน สองฉันต้องการพูดกับอาชีสักหน่อย เธออย่าเล่นอะไรแปลกๆ นะ ออกไป ฮึ ถ้าไม่ใช่เพราะแม่ทัพ ขอให้เจอเธอโดยเฉพาะ วันนี้ฉันจะฆ่าเธอ สัญญากับฉันเรื่องหนึ่ง เธอบอกมา เมื่อวานฉันได้ยินพวกเขาพูด ห้ามทำร้ายฉัน คิดว่าชีวิตของฉันยังมีประโยชน์อยู่บ้าง แต่คุณไม่เหมือนใคร คุณคือคนที่ฉันเกี่ยวข้องด้วย ฉันก็จะรับผิดชอบต่อคุณด้วย หากคุณต้องการไปกับฉัน เรื่องนี้ไม่สามารถทำได้ในตอนนี้ ฉันจะขอร้อง ให้คุณปลอดภัย ถึงตอนนั้นคุณก็ออกไปเลย อย่าเข้าไปยุ่งอีก คุณปู่ ดูเหมือนจะรู้จักคุณ มีเพียงคุณที่ต้องมีชีวิตอยู่ ถึงจะมีโอกาสช่วยคุณปู่ของฉัน ให้ฉันช่วยคุณอีกครั้งเถอะ ช่วยคุณอีกครั้ง ได้ไหม สบายใจเถอะ ฉันไม่ตายหรอก แม้ว่าฉันจะอยาก ก็ไม่ตายหรอก พี่หวัง สุดท้ายแล้วจะต้องจัดการกับใคร กลับทำให้บรรพบุรุษของเราทั้งสองบ้าน ถูกเรียกออกมา คนขอทานจากป่า คุณกำลังดูถูกฉัน คนขอทานจากป่า ยังมีสิทธิ์ให้ทั้งสองท่าน บรรพบุรุษผู้ก่อตั้งลงมือ เขาไม่ได้คิดง่ายเหมือนคุณ คิดง่ายขนาดนั้น และนี่คือความหมายของน้อยท่าน ทำไม คุณต้องการขัดคำสั่ง บรรพบุรุษทั้งสอง ฉันได้ส่งคนไปรับแล้ว แต่ไม่ใช่ไปรับพวกเขามาเพื่อทำร้าย ดื่มชาที่น้อยท่านชอบ เด็กหนุ่มคนหนึ่ง ฉันก็สามารถจัดการได้ ทั้งสองท่านรอสักครู่ เชิญ ทำไมรู้สึกแปลกๆ นิดหน่อย ทุกท่าน ขอให้คุณได้ทำงานหนักในการจัดเตรียม ไม่แน่ใจว่าจะปรากฏตัวให้เห็นสักหน่อย อาฉี คุณกำลังพูดเรื่องไร้สาระอะไรอยู่ ใช่แล้ว วันนี้เป็นวันดีของหลิวฉานอิน วันแห่งความสุข คุณอย่าทำให้มันเสียเลย หรือว่าต้องให้ฉันไปเชิญคุณ รีบไปเถอะ รีบวิ่ง ฉันประเมินคุณต่ำไป คิดว่าจะให้คุณนอนอย่างเงียบๆ ไม่คิดว่าคุณยังมีความระมัดระวังอยู่มาก ดูเหมือนว่าต้องเห็นสีแดงให้ได้ ตัดกระดาษเป็นคน เจ้าตัวน้อยที่ไม่มีพ่อแม่ ส่งกระดาษคนออกมา ไม่ส่ง งั้นก็จะฆ่าตัวน้อยของคุณ ทำไมพวกเขาถึงกลั่นแกล้งคุณ ฉันอยากเป็นเพื่อนกับพวกเขา แต่พวกเขาต้องการแย่งกระดาษว่าวของฉัน แต่กระดาษว่าวนี้ ฉันใช้เวลาตัดมันมากว่าครึ่งเดือน ฉันไม่อยากให้มันหายไป มีพรสวรรค์บางอย่าง ทำไมไม่ให้ฉันสอนวิธีหนึ่งให้คุณ ถ้าใหญ่ขึ้น สามารถปราบปีศาจได้ ถ้าเล็กลง ก็สามารถปกป้องคุณได้ ไม่ต้องถูกกลั่นแกล้งอีก มือขาวตัดฟ้าลง จุดสีแดงบนใจ วิญญาณสามดวงติดอยู่กับใบมีดบางๆ เปลี่ยนเป็นสองความชัดเจน ถ้ามีใครกลั่นแกล้งคุณอีก คุณก็ใช้สิ่งที่ฉันสอนคุณ เทคนิคการตัดกระดาษเป็นคน จัดการกับเขา ความทรงจำของฉัน วุ่นวายเช่นนี้ นี่มันคือเทคนิคการตัดกระดาษของตระกูลหลี่ เทคนิคการตัดกระดาษ นั่นคืออะไร ตัดกระดาษเป็นคน เปลี่ยนวิญญาณให้เป็นจริง นั่นคือศาสตร์ที่ทรงพลัง เทคนิคจับปีศาจ ตามที่กล่าวกันว่าปู่ของตระกูลหลี่ หลี่เมี่ยวไฉ ได้รับการชี้แนะจากเซียนให้เรียนรู้ศาสตร์นี้ กระดาษออกจากแขนเสื้อ ปีศาจร้อยตัวหลีกหนี แม้แต่ตระกูลหวังซา ก็ต้องเคารพตระกูลหลี่ ให้ความเคารพบ้าง ถ้าหากไปยุ่งกับพวกเขา จะต้องทำให้กระดาษปีศาจเล่นกับและทรมานจนตาย อาฉี ดูเหมือนว่าวันนี้ คุณคงต้องตายแน่นอน อาฉี ยิ่งไปกว่านั้น พี่หวัง เห็นไหม นี่คือเทคนิคการตัดกระดาษ ความสามารถของตระกูลหลี่ใช่ไหม พลังเหนือกว่าตระกูลหวัง ดีกว่าหน่อยนะ ฮึมไอ้ถิง ดูให้ดี เดี๋ยวนี้ ให้เด็กคนนี้ ความทุกข์ทรมานจากไฟ กระดาษวิญญาณฟังคำสั่ง ยาสีแดงเป็นตัวดึงดูด วิญญาณ3ดวงถูกเผาในอากาศ วิญญาณ7ดวงถูกเผาเป็นเถ้าถ่าน อาฉี พี่หวัง ดูเหมือนว่า ยังไงก็เป็นวิชาตัดกระดาษของตระกูลหลี่ดีกว่าอีกนะ วิชาลงโทษวิญญาณด้วยการเผากระดาษนี้ ผู้ที่โดนต้องตายแน่นอน ไม่มีใครทำลายได้ ฮึมสนุกสนาน ถ้าเป็นฉันก็เหมือนกัน อาชีคนนี้ตายเสียที ต่อไปจะไม่มีใคร มาขัดขวางฉันอีก หลิวฉานอิน คนรักของเธอใกล้จะถูกเผาเป็นไก่ย่างแล้ว ตอนนี้ เธอในที่สุดก็สามารถสบายใจ แต่งงานเข้าบ้านนายทหารหนุ่ม เป็นภรรยาน้อยแล้วใช่ไหม น้องน่ารักคนนี้ตายเสียที กล้าที่จะขัดขืนกับฉัน ก็ต้องเจอชะตานี้ ฟ้าและดินเป็นกระดาษ ความดีและความชั่วเป็นหมึก พวกเจ้าทั้งหลาย โดยธรรมชาติแล้วชัดเจน นี่มันเป็นไปได้ยังไง พวกคุณคือใคร ฉันคือใคร ท่านเจ้าของ เราคือเด็กของท่านนะ ท่านคือวังชวน ท่านคือผู้ควบคุมตลาดปีศาจ ตลาดปีศาจ ตึกวานเป่า ตระกูลหลี่แห่งการตัดกระดาษ ก็แค่นี้แหละ กระดาษคนฟังคำสั่ง ฉีกเขาให้ขาด กระดาษคนของตระกูลหลี่เปลี่ยนชื่อและนามสกุลแล้ว หวังซา ยังนั่งดูละครอยู่ที่นั่น ถ้าไม่ลงมืออีก งานจะล้มเหลว คนมีความยากลำบาก จึงจะเป็นการแสดง เริ่มการเต้นรำ ทุกภัยหมดไป เวทมนต์กระดาษคนไม่มีใครเทียบได้ในยุคนี้ ฆ่าปีศาจและขจัดอสูรนับไม่ถ้วน ฆ่าปีศาจ100 ตัวจนยอมจำนน ฉันไม่เชื่อ ยังจับไม่ได้ เจ้าหนูหน้าใหม่ อาฉี วันนั้นที่ต่อสู้ทางเวทฉันแพ้ให้กับเจ้า ฉันจะให้เจ้าได้เห็น อะไรคือความจริง หน้ากากเทพเจ้าแห่งการแสดง อย่าชักช้า ใช้ท่าไม้ตาย รูปลักษณ์ที่แท้จริงของเทพเจ้าแห่งการแสดง ปรากฏ กระดาษพันแผ่นรวมกันเป็นกองทัพ เร็ว กระดาษเป็นสื่อแห่งธรรม การแสดงเพื่อขอพร ไม่ได้ เจ้าหนูคนนี้ พลังฝึกฝนไม่ต่ำ ถ้ายืดเยื้อแบบนี้ คงจะแพ้ มีแล้ว เธอคือคนที่เจ้าห่วงใยมีความสามารถ เจ้าก็ฆ่าเธอให้ตาย เวทมนต์เหล่านี้ ใช้ในมือพวกเจ้า แทบจะเป็นการทำลาย เวทมนต์ที่สามารถฆ่าศัตรู คือเวทมนต์ที่ดีที่สุด เจ้าต้องฆ่าเธอให้ตาย ไม่อย่างนั้นก็ยอมจำนนทำลายเส้นชีพจรตัวเอง ศิลปการตัดกระดาษ ไม่ใช่ว่าใช้แบบนี้นะ ยืมวิชาจากเซียนเซีย กระดาษพันแผ่นทำลายอุปสรรค มันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้ เจ้าหนูคนนี้กลับมีศิลปะการตัดกระดาษด้วย และยังกลับเก่งกว่าฉันอีก นอกจากมายากลของเทพเจ้า ยังมีศิลปะการตัดกระดาษด้วย คุณคือใครกันแน่ ฉันต้องรีบรายงานท่านอาจารย์ ให้ท่านมาเร็วๆ รออยู่เถอะ คุณปู่ของเราหลี่เมี่ยวไฉ เป็นต้นตระกูลของศิลปะการตัดกระดาษ ผู้ก่อตั้ง กระดาษตัดแม่น้ำ ปีศาจร้อยตัวเดินกลางคืน ฉันไม่เชื่อ คุณจะสามารถสู้เขาได้หรือ พลังฝึกฝน100 ปี และยังมีอาจารย์ของบ้านเราหวังจิวโย หน้ากากของเทพเจ้า เชื่อมโยงระหว่างหยินและหยาง วันนี้ถึงคุณจะเป็นเทพเจ้า ก็อย่าหวังว่าจะออกไปจากที่นี่ได้อย่างมีชีวิต อาฉี คุณรีบไปเถอะ ตอนนี้หนียังทัน เราไปด้วยกันเถอะ ไม่ได้ ฉันไปแล้ว จะทำให้ตระกูลหลิวเดือดร้อน ทำให้คุณปู่เดือดร้อน เมื่อกี้ ฉันนึกถึงที่แห่งหนึ่งขึ้นมาได้ทันที อาจมีวิธีที่จะช่วยคุณปู่ของคุณได้ จริงเหรอ กลิ่นอายนี้ คุ้นเคยจัง คือวังชวน จริงเหรอ ฉันจะไม่หลอกคุณ ดี อยากหนี อย่าหวัง ก่อนที่สองอาจารย์จะมาถึง หยุดพวกเขา เราจะพุ่งออกไป ถึงตาย ยังดีกว่าตกอยู่ในมือของพวกเขาสองคน นี่คือสิ่งที่เป็นชะตาชีวิตของฉัน ด้วยเลือดและเนื้อ เลี้ยงดูมา30 ปี ไม่สามารถถูกมีดหรือปืนได้ น้ำและไฟไม่สามารถทำอันตรายได้ อยู่ร่วมชีวิตและตายไปกับฉัน วันนี้คือเทพเจ้าดาโรจินมาถึงแล้ว คุณก็อย่าหวังว่าจะบทเวทกระดาษนี้ ฉันไม่จำเป็นต้องทำลายมัน แค่ฆ่าคุณ มันก็จะหายไปเอง ยินพยอง ตระกูลหลี่ของฉันมีมรดกยาวนาน สมบัติป้องกันตัวมากมาย แค่คุณ เป็นไปไม่ได้ แค่เรียกก็ฆ่าทายาทหลี่ได้ ตอนนี้ยังมีใครจะหยุดเราหรือเปล่า ไปเถอะ ฉันได้ให้กองทัพของฉัน ในทั้งเมือง วางแผนดักจับปืนมากมายหลายพันกระบอก คุณแค่เปิดประตูออกไป ฉันรับรองว่าจะทำให้คุณถูกยิงจนเป็นรูกระสุน คุณไม่ต้องกังวล แค่ฉันอยากไป ไม่มีใครหยุดฉันได้ ข้างนอกมีปืนมากมาย คุณพูดจาใหญ่โตจริงๆ คุณเชื่อฉันไหม คนกระดาษลุกขึ้น แบกเกี้ยวเดิน ลุกขึ้น อย่ากลัว พวกมันเชื่อถือได้มากกว่าคนเป็น น่าเชื่อถือมากกว่า ยิง